สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะกลับมาอยู่กับเกมน้ำเต้าปูปลาจากค่าย KingMidas กันอีกแล้วนะทุกคนอ่าวันนี้พกทุนเข้ามา สี่ร้อย บาท ไปที่ bet สิบ บาทก่อนเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นเบาๆพอเนาะ เออ เดี๋ยวค่อยๆปั้นกันไปเรื่อยๆนะวันนี้ เดี๋ยวมารอดูว่าจบนี่จะได้ไปสักเท่าไหร่ เกมแรกมาแล้ว อือหือ ได้แค่เสือปลานะทุกคน โอ้โห น้ำเต้าโผล่มาอีกแล้วอ่ะลงไปสิบบาท เบาๆเบาๆ โอเค ไปต่อ น้ำเต้ามาแบบนี้ น้ำเต้ามาแบบนี้เราก็ต้องติดน้ำเต้าไว้เนาะทุกคนเนาะ เออ จัดไปลงน้ำเต้าทุกตัวนะทุกคน คำเตือนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะทุกคนนะ เอาไปต่อเลย อุ้ยเปิดมากุ้ง น้ำเต้าเปล่า เออ น้ำเต้ากุ้งปลานะทุกคน อ่ะบวกมาสามสิบ ไปต่อเรื่อยๆ ขยับเบ็ดกันสักนิด มั่นใจว่าน้ำเต้าต้องมาอีกหนึ่งรอบนะทุกคน เอาไปต่อเลย เปิดมา คอสวยๆน้ำเต้านะ ได้น้ำเต้าก็โอเคแล้ว อือหือ ตัวคูณน้ำเต้าไก่ มาเปล่า น้ำเต้าปลา อือหือ น้ำเต้าปูปลาทุกคน โอ้โห อาได้น้ำเต้าปูกับน้ำเต้าปลามา บวกไปหนึ่งร้อยสิบบาท โอเค สวยงาม ไปกันต่อ รอบนี้ไม่ค่อยมั่นใจว่าน้ำเต้าจะมาต่อหรือเปล่านะ ไปที่เบ็ดสิบกันต่อเลย สิบบาท สิบบาท ลงไหนดี โอ้ ตานี้ไม่ค่อยรู้เลยนะ ลงไปเบาๆก่อน อืม น้ำเต้ายังอยู่ น้ำเต้าปูเสือ อ่ะได้ปูเสือ โอเค แต่อดน้ำเต้า อือหือ น้ำเต้ามันก็ยังมาอยู่นะ รอบนี้มันจะมาปะวะ ลองดู เผื่อมันยังอยู่ จัดไปที่ยี่สิบบาทเลย ลงน้ำเต้าไว้ทุกตัว ถ้าน้ำเต้าออกมาตัวเดียวยังไงก็ได้แน่นอน แต่ถ้าน้ำเต้าเบิ้ลนี่ไม่แน่ใจ เอาน้ำเต้ากุ้งมา น้ำเต้า อื้อหือ น้ำเต้าปูเสืออีกแล้ว สวยงาม ได้ตัวคูณมาอีก บวกไปสองร้อยยี่สิบ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ มาว่ะ มาว่ะ เริ่มมาแล้ว ไปที่เดิมเลย เริ่มมาแล้ว น้ำเต้ามา อีกสักรอบไป ดูว่าจะมาอีกสักรอบไหมนะน้ำเต้า เปิดมาสวยๆ เปิดมาสวยๆ ตัวคูณ อื้อหือ น้ำเต้าปลาไป เออ น้ำเต้ามาอีก โอ้โห นี่ไงน้ำเต้ามันเบิ้ล ได้ตัวเดียวเลย ลบไปสิบ อือหือ ถ้าน้ำเต้ามันไม่เบิ้ลยังไงเราก็ได้กำไรนะ แต่น้ำเต้ามันเบิ้ล อดเลย ไปต่อไปต่อ อันรอบนี้รอบสุดท้ายละกันเนาะ เออ ก่อนไป ก่อนไปน้ำเต้าออกมาสวยๆ ขอให้ได้น้ำเต้าละกัน อุ๊ย กุ้ง โอ้ย น้ำเต้ายังอยู่ กุ้งปลาน้ำเต้า โอเค สวยงาม บวกก่อนไป เอาฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เหมียวด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคน วันนี้ไปก่อนจ้า